เราสองคนมาอยู่ที่เขาประทับช้างนะคะ
ตายหรือว่า
มันต้องหน้ามันปะโถ
backflip ภาพอยู่แล้ว
ให้ได้ใช่ป่ะ กินใช่ไหมอ่ะลองหั่นดูปุ๊บ เดี๋ยวโอ้ยขนพองมากเลย
เยอะเลยเยอะเลยลูก
ใครช่วยกันเองนะ แผงคอสวยจัง ภูผาสนุกไหม
ใช่อีใต้เชา ใช่ไหม
ปล่อยมือได้ไหม
ได้ นี่น้ำอยู่ภูผานี่
Hello, my name is Pupa. My name is Pupa. Hello, my name is Pupa. We're here at
ต้องหน้ามัน
เพราะว่าเราแน่
เวอร์ว่ะ
สาเหตุทำไมคนมาเยอะนั่นแหละ
ปกติเป็นที่ท่องเที่ยว สวัสดีนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราสองคนมาอยู่ที่เขาประทับช้างนะคะ เรามากันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ มีความประทับใจจากครั้งแรกยังไง เดี๋ยววันนี้จะกลับไปชมมันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
Hello, we're here at Khao Prathap Chang to visit our Uncle Camel and have fun inside. So don't forget to like and subscribe.
ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน แล้วบะอาหารหาย
เดี๋ยวอาหาร
โหแสดงว่าคนเยอะมากเนี่ย หนูกลับมาหาลุงอูฐค่ะ <laughs> ภูผาเอาวันนี้รู้สึกว่าพี่นกยูงจะกินมั้งลูก
อ๋อ
ไปเลย
เดี๋ยว เปิดไม่รู้ จำได้อะไรไหม อันนี้ This is the red-tailed monkey. You remember it.
น่ารัก
He does cool things like a backflip.
กินเป็นเหรอ ขมนะ
Mom.
ปะโถ
Backflip.
หมุนโชว์ด้วย
ฉันอยากทำด้วย
นี่
อ่า And he Hey.
ไม่น่าจะกินค่ะ โอ้โหกินใบไม้นี่เสียชื่อเลยนะ
เอ้าทำไมมันยืนนิ่งอะ แครอท แครอทเหรอ
ปึ๊บโทษนะอุ้ย
อุ้ย
วาย
ไม่
วาย
ไม่
เปรี้ยวเหรอ
ใช่
มัน มีคนมามีคนมาฮึบ <laughs> พูดแต่เขาสวยนะเนี่ย เธอฉันอยู่ตรงนู้น
เปิดเขากิน
อื้อหือดูเคี้ยวได้กรอบไหม ไม่กิน อ๋อ
ดับไหมหลับไหม
ไม่หลับอันนี้ตื่นอากาศกำลังดี ไม่กินลูกเขาไม่กิน มันให้พูดไหมฮะ
แล้ว ฮะ ฮะ I want them to talk just like last time, but they won't speak.
หลับอีกมั้งหลับในหลับใน โอ้โหเคี้ยวเอื้องมาเลย
ฮะ โอ้ย
มาแล้วมาแล้วลุงอูฐลุงอูฐ
ลูกอูฐ อุ้ย
เฮ้ย
ไม่จำได้เหรอ จำได้ไหมลูกอูฐ
ลุงอูฐไม่กินใบไม้ลูก
อ๋อใช่ อืม ชอบอยู่แล้ว
ให้ได้ใช่ป่ะ
ได้อยู่
อ่ะ ว้า อร่อยไหม
อร่อยแล้วตะกี้เห็น
แต่ถ้าทางลุงจะเคี้ยวนานอยู่นะ
ลูกมันใหญ่
เออ
ไม่กินเดี๋ยวค่อยผ่านมานะถ้ามีเหลือที่จะเอากลับมาให้อีกนะ
อือหือ
โอเค
รอก่อนนะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอย่างนี้
โอ้ย
อันนี้ม้าจำ
อุ๊ย
ฉีกแล้ว
ฉี่ ฉี่แล้วมอง
หน้านี่ฟินมากเลย มานี่ ไม่เห็นไม่มีใครเห็นฉันไม่มีใครเห็น ชิวชิวลุงชิว คนข้างในกรงกิน
เอ้าลิง เอา
เอ้า
เอา
ครั้งที่แล้วกินครั้งนี้ไม่กินเหรอ
เฮ้ยตัวไก่เหรอกิน
ไก่จิก
เอาให้ไก่เขาจิกดิลูกเอาเข้าไปข้างในทั้งสองอันอ่ะ ไหนเดี๋ยวมาช่วยนี่
อ๋อ ก็ให้เข้า
เดี๋ยวนะ ฮึบฮึบฮึบ
จิกจิกเลย
มีคนย่องมาหาเรา
เหมือนไม่กล้าตาเลยอะ
ภูผาก็ไอ้นี่แบ่งให้เขาลูกแล้วมีเสียงมีเสียง
ใบนี้ปะ
ไม่ภูผาต้องให้ไปทั้ง อ่ะไปตักไว้ อ่ะ
อุ๊ย
เขากินน่ะลูก
อันนี้ มาระ
มีคนย่องมาหาเรา
แปลว่าโฟม ข้าวโพด
มีข้าวโพดแสดงว่าอากาศดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้มีหมาจิ้งจอก กินใช่ไหมอ่ะลองหั่นดูปึ๊บ กินเปล่า
นี่
แครอท
มาดูการทดสอบ
เอ้ากินปะ
เขากินอะไรเนี่ยแค่
เนื้อกินเนื้อ
เหมือนเห็นข้าวโพดนะ เฮ้ย
ส้มอันนี้กินป่ะ อุ้ยมันนอนชิวแล้วเนี่ยนอนชิว
เตา
นอนชิว ดูดิกินแมลง ยกขายกขาไปยกขา ยกขาทำไมอ่ะ
กินแมลงสิ
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังนี่ เขายกขาทำไมอ่ะ
อุ้ยแมลง
เหมือน ดูดิ
เอาลิงมาได้ไงอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
ลิงมาได้ไง
มันตามตัว
โอ้ อ๋อเวเซเว่น
เฮ้ย
แวะเซเว่นอีกรอบนะไหม แวะเซเว่นอีกรอบนะ แวะเซเว่น เซเว่น
เดี๋ยว
เอา แครอท
หายยัง มาเร็ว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 เดี๋ยวเพื่อนไม่ทันอีก กล้าหย่อนอ่ะ แต่เขาไม่เขาเรียกอยู่ข้างล่างอ่ะ นี่
เอาไหม
มาเดี๋ยวทางอันเล็ก
เฮ้ย ฮะ
ข้างล่างล่างล่าง ไปสิไปสิ
เอ้า
ไปสิไปสิเออได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเคโอ เคนะกิน
แบทเซเว่น ชอบแบทเซเว่น
แกนี่ก็สองชิ้นเลยเนาะ
สองชิ้นแล้วกินไม่หมดด้วย
เขาก็กินหมด กรอบ โอ้
อุ้ย
กินบอกว่าเนี่ย
แรงมาก
หยิบกินใช่ไหมเดี๋ยวมาตักให้
โอ้ แรงมากจริง
แต่สรุปอันนี้คือจะกินใช่ไหม ไม่กล้าหยิบตรงนี้
หยิบเลย
อืม เขากรอบเป็นจิ้งจกเลยอะ
อากูน่า
เคมีแล้วยังถือในมืออยู่เลย เออถือในมืออยู่เลย
ของเล่นเลย
ฮะ
โดนไปของเล่นเลยกินไม่ได้
ไหนอะ
นู่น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 ก้อนเบ้อเริ่มเลย
โอ้โหมันได้เดียว มันหาทางออกมาดิ
อืม แต่ยังนะกลับเข้าไปเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ อ่ะป้า จุง
เดี๋ยวของติดเดี๋ยวของติด
ป้าจุงกล้อง
ของติด
เดี๋ยวเขาติดเดี๋ยวเขาติด เดี๋ยวนึงนะเขาหักให้อยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องแบ่งพี่บอล หักอีกหักอีกมีตั้งหลายตัวน่ะ
นู่น
เจอยังเจอยัง ตัวนี้ยังไม่ได้
เขากินแล้ว
ตัวนู้นที่สองกินแล้วเนี่ย ที่พื้นที่พื้น ไม่ยอมไม่ยอม เนี่ยที่เวลาสิงโตลูกสารคดี เขาจะสลัดขนใส่เหมือนตะกี้ที่ภูผา
อ๋อ
กินปะเนี่ย
อุ้ยโต
คุณพ่อพยายาม ทำแหละ ตัวเขาข้างหลังด้วย ตัวไปข้างหลัง ข้างหลังสุด
เขาได้ยินเสียงระเบิดไหม
อุ้ย
นู่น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 
เต่ากำลังพยายามขึ้นมา ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียง
อุ้ยเอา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  ตรงนู้นตรงนู้นฝั่งขวา
นี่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 นุช แก่หรือยังเนี่ย น่าจะมีอายุ
ตรงนั้นตรงนั้น
วิชาพรางตัว
ไหน โอ้
ตัวแกล้งอยู่นู่นไปกินอยู่นู่น
เดี๋ยวตา
อันนี้เป็นโซนสัตว์กินเนื้อนะคะ เสือดาว หลับ ครั้งที่แล้วก็หลับ ครั้งนี้ก็
หลับ
หลับ
หลับจ้า
หลับที่เดิมเลยอะ
อากาศดีไง อากาศดี
หลับอยู่ไหนอะ
เสือลายเมฆ นี่ไงในโอ่งไง
โอ้
โอ้ แค่ลายเหมือนโอ่งก็มองไม่เห็นละ
ไอ้นกกระสาอยู่นี่วันนี้ไอ้นกกระเรียน ไม่ได้อยู่กรงใหญ่อะวันนี้
สงสัยดื้อ วันนั้น ไล่จิกเต่า
นกกระเรียนหายาก
หายแล้ว
แมวอยู่ไหนอะ เห็นแมวไหม ขยับ อุ้ยมีเสียงด้วย
เอ้ย มันน่าจะเจออะไรอ่ะ
อย่าบอกงู
ไม่เขาไว้นี่กันเอง
ไม่มันน่าจะเจออะไร
เหมือนกลางจะไล่ออกอะไร
ได้ยินเสียงใช่ไหม ตะเกียทำไมเสียงเหมือนแมวเลยอะ
เออเหมือนแมวเลยอ่ะ
ดู
หายใจแรงเหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ตะกี้เพิ่งเคยได้ยินเสียงหมีขอเหมือนแมว
เสือไฟ
The Fire Tiger
ไฟไปแล้ว
หายไปไหน แสดงว่า เสือนี่อากาศแบบนี้ก็คือนอนเนาะ แต่กินเนื้อไง แต่กินเนื้อเราต้องนอนกลางวัน
ทำไมเขายังอารมณ์เหมือนเดิมอยู่อะ มีแต่เดินไป
ค่ะ นี่อาณาเขต มิดไปแล้ว แต่มีสเปรย์แล้ว
Watching the tiger.
ท้าระวังสเปรย์นะ
เขาสเปรย์ด้วยเหรอ
หมีควายชื่อกันเองกับภูกระดึง ใครชื่อกันเองนะ แผงคอสวยจัง เออตะกี้ เสียงทุ้มเสียงทุ้ม เงา แล้วหมีขอนี่คือเหงา แมวทะเลาะกันตัวใหญ่บนหลังคา แมวตีกันอย่างเงี้ยค่ะ
เสือ หนอน
เออกล้าให้ป่ะ
เอามาให้
หนอนเป็น เอาสองอันนะ
เป็นยังไง
<laughs> ไม่ชอบ เอาป่ะ เอาไหม กินแล้วก็ต้องแบ่งเพื่อนบ้างดิ ฉันก็ขนลุกขนพอง สวัสดี
หัวคง
หมอคง ขนลุก เออ มาเปล่าเราอ่ะ
อร่อยปะ อร่อยปะ อ่ามามา อร่อยปะ
คนให้นี่ปะ
อร่อยปะ
อร่อย มาละมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ตาเขาตาแบ่งเพื่อนบ้างนะ เฮ้ยไม่กัดกันดิ เฮ้ยอันนู้นมีโหนอะไรข้างใน
ไม่เอาเหรอ
จะไปเอเอแล้ว ขนสวยอะเนี่ย เออ
ตัวเล็กนี่น่ารักเนี่ยสีสวยด้วย
เสียงจากอันไหนอะ
เห็นจากลำโพง หน้าคุณหายไปไหน ลำโพงธรรมชาติ
อืม
อร่อยดิ อุ้ย
ค่ะแล้ว ครั้งนี้นะคะเราก็ มาสนุกสนานในส่วนของการมาเยี่ยมเขาประทับช้างครั้งที่2นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา2คนด้วยนะคะครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
We visit Khao Prathap Chang. We feed all of the animals. So don't forget to like and subscribe to support us, our channel. So thank you for watching us. So bye bye.
บ๊ายบายค่ะ มีน้ำขนมจีนก็มี ข้าวอาหารตามสั่งค่ะ น้ำครกแตก ก๋วยเตี๋ยวไก่หมูตุ๋น ถ้าท่านใดสนใจอันไหนก็แวะได้เลยค่ะ สินค้าชุมชนลูกชิ้นปิ้งย่างคน ซื้อน้ำ แบบ เงียบๆของกิน จุกกินจิกนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังพาทุกท่านมายังร้านครัวต้นตาลอยู่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ร้านนี้ค่ะ ขึ้นชื่อเรื่อง หอยกระทะ หอยทอดกระทะร้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะแล้วไปชิมกันด้วยค่ะ
ปูจานใหญ่
งั้นเดี๋ยวจะเหมือน
That menu that the first came is fried mussel. It is the bestseller in this restaurant. Recommend.
อันนี้นะคะ ยำปลาดุกฟูนะคะ น้ำยำอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราค่อย แงะขึ้นมา ตามมาด้วย ปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ ไซส์ใหญ่มากค่ะ
ขอกินเลยนะ เออมาจัง
เปิดไมค์ยัง
We're done eating lunch now. We're gonna go to our car and head back home.